ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนนะคะ อันนี้เผื่อใครตามมาจากเฟซเนาะ YouTube ไอ้ที่เฟซมันไม่ชัดค่ะ เผื่อใครตามมาไลฟ์สดทิ้งไว้ก่อนสวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดียังไม่มีใครดูก็สวัสดีก่อน สวัสดี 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 มา สวัสดี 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 สวัสดีค่ะ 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 แล้วยังไงดีอ่ะ ยังไงดีอ่ะ ไหนดูแม่ไปเอาเครื่องนี้ดูก่อนดิ พาเพลินแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งว่าเขานี่หรือเปล่า งึกงึกงักงักงึกงึกงักงัก เดี๋ยวนะคะเพลินนะ แม่ขอเช็ค มีใครมาหรือยัง ยังไม่มีใครมาดูเราเลย ยังไม่มีใครมาดูเราเลย ไหนดูดีการแจ้งเตือนก็ไม่มี สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้2คนแล้ว ขอบคุณมากๆ แม่โอเพิ่งเห็นว่า มันมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเลย น้องขวัญใจใช่ไหม น้องขวัญใจที่อยู่จาก Facebook ใช่ไหม พี่ขวัญใจของพาเพลินนะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ตามมา เป็นไงมั่งทางนี้โอเคไหมสัญญาณ <laughs> มันไม่แจ้งใช่ป่ะ น้องแจ็คแล้วมันเป็นไงเสียงโอเคป่ะ เสียงมันงึกงึกงักงักอีกไหม เสียงงึกงึกงักงักหรือเปล่า เอาคอยก่อน คอยก่อน ขอบคุณมาก ไม่งึกใช่ไหม ชัดแจ๋วใช่ไหม อันนี้ก็งั้นก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับ Wi-Fi แล้วล่ะ เป็นที่แอป Facebook ละ เป็นที่แอป Facebook แน่นอนค่ะ เป็นเนาะ เพราะว่านี่อันนี้ไลฟ์จาก Wi-Fi แล้ว โอเค แม่โอจะได้รู้แล้วว่าที่พังอ่ะไม่ใช่เน็ตแม่โอพัง <laughs> ชัดดีมากใช่ไหม นั่งลง อันนี้ต่อกันเลยว่าให้น้องหยิบขนมเมื่อกี้นี้ พี่ขวัญใจนะคะ พี่ขวัญใจชัดแจ๋วค่ะ งั้นแสดงว่าเฟซมันใกล้จะล่มสลายแล้วล่ะค่ะ <laughs> มันทำอะไรบ้าบอหลายๆอย่าง มันปรับนู่นปรับนี่จนจะพังหมดแล้วจะกลายเป็นแอปพังแล้วค่ะ <laughs> ไหนดูโชว์แขวให้พี่ๆดิ ให้พี่แจ๊คกับพี่ขวัญใจดูดิ โชว์แขวดิ สวัสดีทั้ง4ท่านนะคะ อ้าว โชว์แขว โชว์แขวก่อน โอ้ย เอาไปแจกขนมต่อกี้นี้ ไม่งึกไม่งัก โอเคเลย เนี่ยเปิดแอร์แล้วก็ยังไม่เย็นเท่าไหร่ เพิ่งจะเปิดมั้ง มันข้างนอกวันนี้ร้อนมากเลย แม่โออาการเหมือนเป็นไข้เลยอะ เมื่อเช้าตื่นมา เจ็บคอ แล้วก็เลยแบบ ไม่ได้เจ็บรุนแรงนะ เจ็บหน่อยๆอะ โอเคเลยน้องแจ๊คก็เดี๋ยวพอเริ่มเดินทางเนี่ยมันไม่ได้ลงคลิปใหม่ก็เดี๋ยวรอดูไลฟ์ดูอะไรกันนะคะแม่โอก็จะอัพ short อัพแล้วก็ไลฟ์ให้ดูนะทาง YouTube นะส่วนทางเฟซเนี่ยถ้ามันไลฟ์สดไลฟ์ไม่โอเคก็เดี๋ยวลงเป็น reel ให้ดูเนาะเป็น reel ให้ดูแต่ว่าแม่โอโพสคลิป แบบไว้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาละ เห็นไหมเนี่ยแล้ว YouTube นะกล้องเขาก็แบบ ไฟดีเห็นปะไม่มืดเขามีแฟลชช่วยจริงๆแล้วว่า Facebook มันก็ทำขึ้นมาแล้วนะมีแฟลชช่วยอ่ะแต่มันเวลากดแฟลชปุ๊บเนี่ยตาพาเพลินมันจะวาวเลยไงแต่อันนี้ของเขาไม่ต้องกดเห็นปะฮัลโหลธรรมชาติดีมาก คิดถึงมากพี่ขวัญใจคิดถึงมากเห็นไหมอ่ะคุณพาเพลิน เอาลูกบอลให้แม่ง่ายๆเร็วลูกบอลที่พื้นเอามาเร็วๆเอามาแลกขนมอีกหน่อยนึงเร็วๆเร็วๆลูกบอลมาก่อนเร็วๆลูกบอลหรือจะกินอะไรหนูจะกินอะไร หนูอยากกินอะไร อยากกินอันไหน ไปหยิบมา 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 โอ้โหอะไรล่ะก็หยิบมาให้แม่ก่อนแล้วหนูก็ค่อยไปเอา <laughs> ไหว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 อยู่ที่นี่มันไม่มีชายหาดแล้วไปเอาลูกบอลมา มันเป็นชายหาดที่เป็นหินเหมือนน้ำตกอะค่ะเป็นหินลูกกลมๆใหญ่ๆก็ไม่ต้องกลัวว่าพาเพลินจะวิ่งเตลิดแบบไปยาวๆเนาะอันนี้เราไปแบบชิลๆอะไรเงี้ยเอามา เอานี่มาเอาลูกบอลมาสิเอาลูกบอลมาแลกเร็วเอาลูกบอลมาแลก เร็วๆนั่นน่ะลูกบอลข้างหน้า ลูกบอลที่พื้นที่พื้นรักบี้อ่ะนี่น่ะที่พื้นน่ะได้ไหมเอาได้ปะ หันหลังมา ไม่ใช่ที่พื้นเดินมาก่อนเดินมาก่อน ไม่ใช่นั่นน่ะที่พื้นน่ะ นี่ไงของหนูลูกบอลลูกโปรดหนูอ่ะ ข้างหน้าหนูดูก่อนเร็ว ก้มลงก้มลง ที่พื้นที่พื้น ที่พื้นนั่นไง แต่แล้วจะได้ไหมอ่ะทุกคนได้ไหมอ่ะ ที่พื้นไปเอาก่อนเอาลูกบอลก่อนเดี๋ยวแม่หยิบแกะขนมให้ไปเอาลูกบอลมาก่อนเอาลูกบอลมาก่อนเร็วๆเอาลูกบอลปิ๊บๆมาก่อน โอ้ยเบื่อถุงซิปขนม <laughs> อ่ะเร็วๆ ไปเอาปิ๊บๆมาก่อนเอาลูกบอลปิ๊บๆมาก่อน ที่พื้นที่พื้น เนี่ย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  ที่พื้นมองแม่ดิมองมือแม่ เออ เก่งมากคิดว่าวันนี้จะไม่ได้ซะแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันชิ้นใหญ่อ่ะทำไงอ่ะ แล้วถุงเนี้ยแม่ชอบเลยพาเพลินเดี๋ยว ถุงเนี้ยแม่ชอบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปเดี๋ยวลื่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวนะเนี่ยดูดิ ชิ้นเบ้อเร่อเลยจะติดคอไหม หักไม่ได้ด้วย ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวแม่เอาแหลมๆมาก่อน อ่ะ ดูก่อนนะเนี่ยเยอะแล้วนะเนี่ยเมื่อวานไปหาคุณหมอฉีดยาบำรุงข้อมา น้ำหนักชั่งเมื่อวานนี้31อีกแล้วค่ะเด้งกลับขึ้นมาเป็น31กิโลอีกแล้วค่ะ <laughs> เมื่อวานคุณหมอคำให้คุณหมอคำจับจับแถวแถวลำตัวให้ก็บอกว่าเริ่มมีเป็นแบบเหมือนไขมันแล้วนะเริ่มมีเป็นเนื้อเยอะๆแล้วนะพาเพลิน เสียงแม่ต่อชัดมากใช่ป่ะอันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยแม่โหชอบกินมันเป็นของหมาแหละแต่ว่าเขาทำสะอาด มันเหมือนไก่มันเหมือนแบบ เนื้อหมูทอดอะหมูทอดกรอบๆแต่ว่ามันเป็นไก่เนี่ยอันเนี้ยแม่โหชอบกินตั้งแต่สมัยแพนด้าแล้วชอบแย่งแพนด้ากินแม่โหกับป๊า ภูเก็ตแม่โอเคยไปค่ะแต่ว่ายังไม่เคยพาหมาไปคือก็ชอบแหละค่ะแต่ว่า อยากจะบอกว่า <laughs> ค่าครองชีพมันสูงมากเลยอ่ะมันแพงอ่ะ แล้วอย่างหนึ่งคือที่สำคัญคือมันไกลมันต้องใช้เวลาในการ เดินทางอ่ะหลายวันไปวันหนึ่งกลับวันหนึ่งแล้วอ่ะเราไปทีมันต้องไปอยู่ที่นู่นเป็นอาทิตย์ถึงจะคุ้มเหมือนกับถ้าสมมุติเราไปเหนือเนี้ยเราก็ต้องใช้เวลา1อาทิตย์นะคะมันถึงจะคุ้มกับการที่เราเดินทาง ก็เลย ใช้เวลาคิดนานแต่ว่าป๊าเนี่ยเขาว่าอยากไปทางเหนือแต่ด้วยแบบ เหนือก็ตอนนี้สภาวะอากาศก็ไม่ดีเลยเนาะมันดีขึ้นบ้างหรือยังคะชาวเหนือ ป๊าเขาอยากไปเชียงใหม่ไง อย่างใต้สุดเนี่ยแม่โอ๋ก็เคยไปใต้สุดก็คือพังงาภูเก็ตนี่แหละค่ะไปแล้วก็ประทับใจ ในทะเลอันดามันเราอะชอบทะเลอยู่แล้วสวยทะเลสวยชอบดำน้ำดูปลาอะไรอย่างเงี้ยเออว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่า ก็ลงไปดำน้ำกับเขานะก็ใส่ชูชีพแล้วก็ใส่ snorkel ธรรมดาแบบธรรมดาไม่ใช่ว่าแหวกดำดิ่งอะไม่ใช่อย่างนั้นดำแค่ลงไปแค่ snorkel เฉยๆอันนี้ก็คือชอบ ชอบทะเลชอบทะเลอันดามันสวยอะค่ะแต่ว่ามันไกลไกลด้วย คิดอยู่ อยากไปทั่วแหละ ตอนนี้พอไปไหนได้เยอะๆก็อยากไปทั่ว ธันวามกรานี้แม่โอน่าจะต้องไปที่บ้านไร่ก่อนละ ไปรีสอร์ทเพื่อนก่อนแหละ น่าจะเป็นธันวามกราแหละ เพราะว่าอุทัยน่าจะอากาศเย็นแล้ว คราวนี้กะว่าจะไปอยู่สัก2 คืน แล้วก็ไปนอนเต็นท์กัน <laughs> รีสอร์ทที่บ้านไร่พี่แบรี่อะค่ะ เดี๋ยวเราก็นัดกันไว้แล้วล่ะ คราวนี้ก็รวมทีมกันแหละ เพื่อนๆกันไปนอนกันหลายคน ทำไมอะ ใส่เสื้อไหม อย่าเพิ่งเลยเนาะ อากาศมัน แอร์มันยังไม่ฉ่ำ ให้แอร์ฉ่ำๆก่อน กะว่าเดี๋ยวจะตัดขนอุ้งเท้าให้คุณนายเขานิดนึง จะได้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น เริ่มยาวแล้วตีนมังคุดนะ นั่งลงนิด นั่งลงให้แม่ดูหน่อย นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง นั่งหน่อย ขอดูเท้าหน่อย แล้วขอเท้า ขอดูส้งติงหน่อย นี่ เริ่มยาวแล้ว มังคุดเห็นไหม เริ่มรบกวนแล้วต้องเลาะมังคุดออกตรงนี้ กินแล้วนี่ กินเยอะด้วยวันนี้ ก็บ้านน้องขวัญใจอยู่ลำปางเนาะใช่ไหม อยากไป อยากไป คือมีทาง <laughs> หลายที่ปาเขาอยากจะพาไปสกลนครก็อยากไป บ้านเพื่อนอยู่สกลนคร แล้วก็ตัวเองก็เคยอยู่ตอนเด็กๆ อยากไปสกลนคร อยากไปเหนือ ใต้ก็อยากไป ชอบทะเลอันดามัน แต่ว่าคนขับมาสงสาร ไม่มีมือเปลี่ยน ป้าขับรถคนเดียวแม่โอขับไม่เป็น พี่นกก็ขับไม่เป็น เอาล่ะ เอาล่ะได้ไหม <laughs> เอาล่ะได้ปะ เนี่ย โอ๊ย ปวดเข่าเลย เอาละก่อนนะ เอาละก่อนนะ ถ้าอยู่นานๆน่ะ ก็อย่างที่รู้กัน มันจะเสียขนมเยอะ เดี๋ยวมันจะอ้วนอีก อีจ่อยอ่ะ นะ แม่โอไปแล้ว ขอบคุณมากทั้งน้องแจ็ค น้องขวัญใจ และทุกคนที่ไม่ได้มาคอมเมนต์นะคะ ที่ดูอยู่ตอนนี้เนาะ ขอบพระคุณมาก แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วย ไปก่อน ไปก่อน ไม่มีอะไรจะพามแล้ว เดี๋ยวอยู่นานๆเสียหนมอีก อ่ะ มา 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 ใช่ มันขับทางไกล แล้วก็ไม่มีมือเปลี่ยน ป้าคนเดียว ถ้าไปใต้เนี่ย คือเราจะต้องพักเป็นจุดๆนะคะ อาจจะต้องแบบพักหัวหินก่อน แล้วก็ไปต่อ ถ้าจะลงภูเก็ตนะ หัวหิน แล้วเราก็ต้องพัก คือถ้าขับยาวสงสารป้า เหมือนไปเหนือก็เหมือนกัน เราอาจจะต้องแวะพักนครสวรรค์ก่อนจุดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องมีเวลาการไปเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเลย ถึงจะคุ้มสำหรับขึ้นเหนือล่องใต้เนาะ ไปแล้วขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่ แม่โอจะพยายามมาไลฟ์ YouTube บ่อยๆนะ คือที่ไม่ได้ไลฟ์ YouTube บ่อยๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคลิปกับไลฟ์สดอะมันเหมือนกัน เราก็รู้ว่าคนดู YouTube อะ มันเป็นคนละกลุ่มกันกับเฟซไงคะ เราก็กลัวเขาไม่ดูกัน ก็เลยไม่ค่อยได้มาไลฟ์เนาะ เงยหน้าสวยๆให้พี่ๆดูก่อน ไปแล้วขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกคนนะคะ